สวัสดีค่ะ วันนี้คลิปนะคะ เราก็จะปิดท้าย ชมพระอาทิตย์ภูกระดึงที่วิวยามค่ำคืนของภูกระดึงกันแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ แสงอาทิตย์ก็ยังเหลือให้เรานิดนึงเนาะก็จะเป็นคลิปสั้นๆ ที่จะเอามาให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศ ยามค่ำคืนของ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงที่เรายังอยู่ณเวลานี้นะคะ ก็คือ6โมงเย็นนะคะ ก็จะมีแสงสีทองยังเหลืออยู่เนาะพร้อมกับ ต้นสน วิวสวยๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆ มาร่วมเดินส่ง เราก็จะกลับไปที่เต็นท์กันนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ ชม วิวยามค่ำคืนของภูกระดึงกันนะคะเนี่ยค่ะ ยามค่ำคืนแห่งภูกระดึงกันนะคะ วิวสวยๆมากค่ะ แสงสีทองตัดกับต้นไม้ เพื่อนๆก็จะเดินกลับกันนะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะมีเพื่อนเพื่อนร่วมนักท่องเที่ยวร่วมเดินทางกลับก็จะอบอุ่นกันมากนะคะ ก็เพื่อนๆมีเวลาก็หาเวลามาพิชิตภูกระดึงครั้งหนึ่งในชีวิตกันนะคะเนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ See you again next trip. Have a good day. Thank you very much for support every time. Thank you.